สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะสิพาไปทำงานนะพี่น้อง <laughs> สิไปตัดหญ้าพี่น้อง ไปรับจ้างตัดหญ้านะจ๊ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหวึ่ง BK Channel นี่ก็ขึ้นทางด่วนนะจ๊ะทุกคน นี่คือทางด่วน Bolte Bridge เนาะ อยู่เมลเบิร์น ถ้าไผมาเมลเบิร์นเนาะ จากเดินยนต์จะไปอีกฟากหนึ่งของเซาท์เมลเบิร์นเนาะ หรือว่าด็อกแลนด์ จะผ่านเส้นทางด่วนนี่เนาะพี่น้อง เส้นทางด่วนนี่คือเฮาขึ้นมาเส้นนี้จะเลี้ยวลงไปในตัวเมืองเมลเบิร์นเนาะ จะเห็นในตัวเมืองเมลเบิร์นคือมีความสวยงามหลายพี่น้อง คือเฮาจะได้เห็นในตัวเมืองว่ามีตึกเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง คือถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่าแล้วจะสวยงามกว่านี้เนาะพี่น้อง คือแบบเฮาอยากนั่งเบิ่งโดนๆนะพี่น้อง แต่บ่สามารถนั่งเบิ่งได้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเส้นทาง สายเส้นทางด่วนเนาะ ขึ้นเส้นทางด่วนนี่จะจากบ้านหวึ่งไปหาบ่อนที่จะไปตัดหญ้ากะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเนาะพี่น้อง ถ้าว่าสิผ่านตัวเมืองเนาะ ก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีเนาะ เพราะว่ามันมีไฟแดงไฟเขียวเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ซักซ้า ถ้าเฮาขึ้นทางด่วนนะ มันจะบ่ได้มีการหยุดจอดหยังเนาะพี่น้อง เฮากะแล่น 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ มันก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ไวเนาะพี่น้อง ได้เร็ว แต่เฮาจะเสียเงินสองครั้งเนาะ จะเสียเงินสองครั้งผ่านเส้นทางด่วนนี่เนาะ คือแถวๆนี้แม่นเฮือนซานก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ ส่วนหลายจะเป็นอพาร์ตเมนต์ หรือว่าเป็นคอนโดเนาะ มันก็จะราคาแพงแหน่เนาะพี่น้อง แถวๆนี้จะราคาแพง บางเทื่อเฮือนเพียงแต่สองห้องนอนกะราคากะกายครึ่งล้านแล้วพี่น้อง คือแบบเป็นหยังที่แพง แต่ว่าทำเลมันดีเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้กับน้ำทะเล แต่น้ำทะเลนี่อาบบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง <laughs> คือน้ำทะเลให้แบบมีเฮือมีหยังหั้นนะ เพราะว่ามีเฮือก็จะมาจอดเนาะ นี่ก็เป็นขัว ขัวนี่ก็จะ คนอยู่เมลเบิร์นก็จะรู้จักขัวนี่ดีเนาะพี่น้อง คือ Bolte Bridge เนาะ คือมันก็สวยงาม ขับລົດມາໄດ້ປະມານໜຶ່ງແລ້ວກະ ถ้าผ่านแถวๆນີ້ກະສວຍງາມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງເອົາເອງເດີຈ້າ ຄວາມສວຍງາມຂອງເມືອງເມວເບີນເນາະ ເມືອງເມວເບີນ ປະເທດອອສເຕຣເລຍເນາະຈ້າ ລັດວິກຕໍເຣຍເດີຈ້າ. ນີ້ຄືລັດວິກຕໍເຣຍເນາະ. ຢູ່ເຂດນີ້ກະຄອນໂດ ອາພາດເມັນ ອັນໃດກະຈະລາຄາສູງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. <laughs> ຄຳວ່າສູງນີ້ກະເກືອບແບບເຂົ້າຫຼັກລ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບເຮືອນແບບອາພາດເມັນສອງຫ້ອງນອນແບບນີ້ນະ ຊິເຂົ້າຫຼັກລ້ານຂອງອອສເຕຣເລຍນີ້ກະຖືວ່າແພງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາຈະອອກໄປຢູ່ແຖວໆນອກໆ ຄືແຖວເຂດເຮືອນหวึ่งໄປຊີ້ເນາະ ຫ່າງຈາກໃນເມືອງກໍປະມານ 5 กิโลเมตร ຫຼື 7 กิโลเมตร ກະເປັນເຮືອນເນາະ ເປັນເຮືອນເປັນດິນຄັກແນ່ ກະຊິຕົກຢູ່ປະມານລາຄາ 2 ລ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ 2 ລ້ານອອສເຕຣເລຍເນາະ. ແຕ່ຖ້າອາພາດເມັນແຖວໆນີ້ຄືຫ້ອງນ້ອຍໆ ສອງຫ້ອງນອນເນາະ ແລ້ວກໍມີເຮືອນຄົວ ຫ້ອງຮັບແຂກ ຫ້ອງນ້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງຕົກລ້ານໜຶ່ງແລ້ວເນາະ. ຄືແພງຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊານຢູ່ຕ່າງປະເທດ. ແຕ່ການຫາລາຍໄດ້ກະ ມັນກະບໍ່ຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາງເທື່ອມັນກະຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ ຢູ່ຕ່າງປະເທດກະດີໄປແບບໜຶ່ງ ມັນກະບໍ່ດີໄປແບບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຢູ່ພາກເບື້ອງຂວາມືກໍຈະເປັນເຊົາເມວເບີນເນາະ ແຕ່ທີ່ຫຼຽວເຫັນນີ້ເຂົາກໍເປັນດັອກແລນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນດັອກແລນ ຢູ່ເມວເບີນເດີຈ້າ. ອັນນີ້ແມ່ນປະເທດອອສເຕຣເລຍເນາະ ປະເທດອອສເຕຣເລຍ ເມືອງເມວເບີນນະຄະ ເມືອງເມວເບີນ ລັດວິກຕໍເຣຍນະຈ້າ ລັດວິກຕໍເຣຍເນາະ. ຖ້າຂັບລົດມາແຖວໆເສັ້ນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຫຼຽວລົງໄປມັນຢາກຄ້າຍຄືກັບເມືອງຈຳລອງນະພີ່ນ້ອງ ເມືອງຈำລອງທີ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດອາພາດເມັນ ເຮັດຄອນໂດຂາຍເນາະ. ແບບເຮົາຫຼຽວລົງໄປແລ້ວມັນຈະເປັນຕຶກສູງ ຕຶກຫຍັງ ຕຶກສັ້ນ ຕຶກຍາວກໍວ່າໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດບ່ອນທີ່ຈະເຮັດວຽກເຮັດງານໃຫ້ເຂົາເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ. ຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເນາະ ຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮັດວຽກເຮັດງານແລ້ວກໍຫາແນວຢູ່ແນວກິນເນາະ ບັດນີ້ <laughs> ຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳເດ້ບັດນີ້ ກະຊິໄດ້ກິນນີ້ແຫຼະ ອາຫານການກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຊິມີແຊນວິດ ມີໂທສ ມີສະຫຼັດ ອີ່ຫຍັງໄປແບບນີ້ເນາະ. ຈະຊື້ເອົາເຄ້ກ ແລ້ວກະກາແຟ.
ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่เดินทางมาด้วยกันนะคะ นี่คือในเมืองเนาะพี่น้อง นี่คือในเมือง ตัวเมืองเลยแหละ ตัวนี้ เข้าไปใจกลางของเมืองเมลเบิร์นนะ ผ่านບ່ອນที่หวึ่งเฮ็ดเวียกมาเนาะ เฮ็ดเวียกมาแล้ว แล้วก็เລີຍพากันกลับบ้านกลับຊ່ອງ ผ่านทางในตัวเมือง ในตัวเมืองของเมืองเมลเบิร์น ບ່ອນທີ່ທ່ານຫຼຽວເຫັນນັ້ນກໍຄື Crown Casino ເນາະ Crown Casino ຄື 2 ปีก่อนกะบ่ได้เปิดเนาะพี่น้อง นี่คือ Crown Casino นะจ๊ะทุกคน คือจุดใจกลางของเมืองเมลเบิร์นเลยแหละจ้ะพี่น้อง ถ้าใผๆที่ออกมาຫຼິ້นกลางค่ำกลางคืนกะแถวๆนี้แหละพี่น้อง ເພາະວ່າມັນມີຮ້ານອາຫານຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກໍມັນມີແມ່ນ້ຳ ຄືສວຍງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ກາງຄືນມາແບບມັນມີໄຟແສງສີເນາະ ສາດລົງໃສ່ກັບແມ່ນ້ຳຢາຣານະພີ່ນ້ອງ. ຄືຈຸດນີ້ຄືເປັນບ່ອນທີ່ສວຍງາມ ຫຼາຍຄົນກໍມານັ່ງດື່ມ ນັ່ງກິນອາຫານກາງຄ່ຳກາງຄືນເນາະພີ່ນ້ອງ. นั่นคือแม่น้ำยารานะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เดินทางชมตัวเมืองเมลเบิร์นไปพร้อมๆกับหวึ่งเนาะ ทั้งขึ้นเทิง ทั้งลงลุ่มเนาะพี่น้อง <laughs> ไปนำกัน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เดินทางมาด้วยกันเป็นเวลายาวนานมากนะคะ เราก็จะเดินทางไปด้วยกันนะคะ จนถึงวันที่เราไม่อยากจะเดินทางด้วยกันอีกต่อไปนะคะ <laughs> Thanks everybody for watching my channel. ขอบคุณมากนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ โชคดีและสวัสดีค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะถึงบ้านแล้ว